ตัสสาเกรีสโตยะถาคังคาโสตังปวัตตันติมาระเสนาปฏิฐาตุงอสักโกนโตปรายิงสุ ปารมิตานุภาเวนะ มาระเสนาปาราชิตา ทิโสทิสังปรายันติ วิทังเสนติอเสสโต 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 ตัสสาเกรีสโตยะถาคังคาโสตังปวัตตันติ มาระเสนาปฏิฐาตุง อสักโกนโตปรายิงสุ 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 ปารมิตานุภาเวนะ มาระเสนาปาราชิตา ทิโสทิสังปรายันติ วิทังเสนติอเสสโต